ความลับของการลงทุนหุ้นระยะยาว ดอกเบี้ยทบต้น สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon จะมาคุยกันเรื่องเคล็ดลับของการลงทุนหุ้นระยะยาวกัน มีอะไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับ ใครหลายๆคนที่กำลัง คิดอยู่ว่า ลงทุนระยะยาวแล้วมันได้อะไร ทั้งที่ราคา หุ้นเนี่ยมีโอกาสทำกำไรจากการซื้อขายตั้งหลายครั้ง ลงก็ซื้อขึ้นก็ขาย แบบนี้น่าจะได้เงินเยอะกว่า แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ลงสนามเนี่ยจะมีความคิดแบบนี้ว่าเวลามันลงก็ซื้อ ขึ้นก็ขาย แต่อุปสรรคหลักๆเลยที่ทำให้ความคิดนี้เป็นจริงไม่ค่อยได้คือว่า เวลาลงแล้วเนี่ย มันแช่นาน มันลงต่อบางทีลงต่อหลายเดือน จนทนไม่ไหวแล้วก็ขายทิ้ง บางครั้งเวลาขึ้นเนี่ย เราซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นต่อสักทีหนึ่ง แต่มันลงเยอะกว่าที่ซื้อไว้ ก็ต้องขายทิ้งเหมือนกัน หรือบางครั้งเนี่ย พอมันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นต่อ เราก็คิดว่ามันขึ้นได้อีก แล้วมันก็กลับมาที่เดิมนะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า พอซื้อแล้วเนี่ยลงไป นานมาก ลงไปนิดเดียวแต่ไม่ลงเยอะ มันก็ทำให้เรามีหวังว่า เราไม่ได้ขาดทุนนะ แต่ลงไปนิดเดียวเนี่ยแล้วก็แกว่งตัวไซด์เวย์อยู่นานกว่าจะกลับมาที่ราคาเดิมเนี่ยเวลาก็กินไป 4-5 เดือนบางทีเกือบปี สรุปแล้วเนี่ย ด้วยสีรูปแบบข้างต้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ รูปภาพนี้ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้ คนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขา ใช้เคล็ดลับอะไรกัน ตรงนี้ครับที่เป็นเคล็ดลับ ครับ มันคือ ผลตอบแทนที่ได้ในแต่ละปี มันคือเงินปันผลที่ได้จากการทำธุรกิจของกิจการนั้นๆแล้วก็ มาจ่ายให้กับ หุ้นส่วนของบริษัทก็คือเราๆเนี่ยแหละ ครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้พลังทบต้นดอกเบี้ยทบต้นนะครับอย่างตารางเนี้ย เรียกว่าเริ่มต้นที่ 400,000 บาท ทบต้น 10% ต่อปีเนี่ยแค่5ปีนะครับก็จะสามารถมี ปันผลได้ถึง 50,000 บาท แค่10ปีเนี่ย ก็จะได้แตะเงินล้านแรกแล้ว เห็นไหมครับว่าเงินออมเนี่ยมันพุ่งขึ้นเร็วขนาดไหนแค่10ปีเนี่ย ขึ้นมากกว่า2เท่า 20 ปีเนี่ยขึ้นถึง 5 เท่า ถึง 6 เท่าสิ ครับ เราจะเห็นได้ว่าพลังทบต้นเนี่ย มีพลังมาก ทำให้เงินออมของเราเติบโตขึ้นหนีเงินเฟ้อได้นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับ แล้วก็มันคือแรงจูงใจที่เราจะสามารถเอามาตั้งเป็นเป้าหมายของเราได้ ทำให้เราไม่ ไปซื้อขาย แล้วก็ไม่ไป ดีใจกับหรือตกใจกับการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราอยากได้วันละพันเนี่ย ปกติก็อาจจะคิดว่าลงทุนแล้วก็รอหุ้นขึ้นแล้วก็ได้กำไร แต่มันมักจะไม่เกิดรูปภาพแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดรูปแบบนี้มากกว่า ความเสี่ยงในการลงทุนมันก็จะเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่ไปคิดแบบนั้น ไปคิดเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่ความเสี่ยงในแบบที่2เนี่ยมันจะมีน้อยกว่า ก็คือว่า เงินปันผลที่มันได้แต่ละปีไม่เท่ากันเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็ยังได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้มีกำไร แล้วก็สามารถจ่ายปันผลให้กับหุ้นส่วนได้ นักลงทุน 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกนี้ถ้าใครเป็นอยู่ แล้วคิดว่าอยากได้ความสำเร็จระยะยาว ควรเลิกเป็นได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่ามีฝีมือ แล้วก็สามารถ เอาชนะ การเทรดในตลาดได้ก็ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำให้เป็น value investor นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นที่มี อัตราการเจริญเติบโตสูง แต่ปันผลอาจจะไม่จ่ายเลยหรือจ่ายน้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในการทำธุรกิจเพื่อให้บริษัทเติบโตอย่างรวดเร็ว อีกประเภทหนึ่งก็คือ passive นะครับ เรียกว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ทยอยลงทุนไป เน้นหุ้นปันผลดีเพื่อที่จะได้มีกระแสเงินสดกลับมา อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่หลายๆคนที่เขาสำเร็จใช้กันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ เรา ยังมีข่าวสารสำคัญแล้วก็มี คลิปเด็ดๆอีกมากมาย สามารถ กด Subscribe เพื่อติดตามแล้วก็ ไปดูคลิปอื่นๆที่น่าสนใจได้ที่ Channel Lenhoon นะครับ หรือติดตามเพจ Facebook ที่ Lenhoon ไทยแลนด์แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ